ว่างงานแล้วก็ส่วนมากจะลงไปทำงานที่ ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพนะครับ ดังนั้นเราจะตั้งจุดนี้ขึ้นมาเพื่อ เวลาว่างงานของเกษตรกรนี้นะครับ จะได้ปฏิบัติต่างๆ คือ เราทำกินเหลือกินแล้วก็ จะขายได้นะครับ
แหมเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการทำไร่นาสวนผสมพี่น้องเกษตรกรจะได้ไม่ต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปหางานทำที่อื่นที่สำคัญปลูกเหลือก็สามารถนำไปขายได้อีกนะครับงานต่อไปของพี่ประเดิมในวันนี้ก็คือการแวะเยี่ยมเยียนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่พี่ประเดิมได้ดูแล
เพิ่นก็เข้ามาดูแลมาซอยแล้วก็ขอทางเกษตรอำเภอ เพิ่นจัง คุณพ่อประเดิมเนาะค่ะขออนุญาตคุณพ่อ <laughs> เพิ่นก็เข้ามาดูแล ทุกรายการนะคะแต่ว่าถ้าขอว่าถ้าไปหาเพิ่นนะคะ ให้ขอคำปรึกษาเพิ่นขอความรู้จากเพิ่นเพิ่นก็ได้มาแนะแนวแนะนำให้ ก็ถือว่าได้ความรู้หลายนะคะขอขอบคุณท่านเกษตรหลายๆนะคะ
สำหรับวันนี้เวลาของเกษตรสร้างคนก็หมดลงแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้าพี่ประเดิมจะพาไปดูเรื่องของการปลูกพืชอินทรีย์ปลอดสารพิษกันครับจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาครขอเชิญเที่ยวงานตลาดนัดวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายสมุทรสาครระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคม 2554 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเช่นการแข่งขันประกวดจัดกระเช้าผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนและผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งยังได้ความรู้จากนิทรรศการผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนอีกด้วยนะครับงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2554 ที่ถามว่าช่วงเกษตรสร้างงานวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูการทำเสื่อกกที่จังหวัดใดเราไปฟังคำตอบกันได้เลยครับ
วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำเสื่อกกที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
และผู้โชคดี2ท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าช่วงเกษตรสร้างงานในวันนี้เราพาไปชมเรื่องกล้วยไม้ฟาแลนนอปซิสที่จังหวัดใด 1. ลำพูน 2. เชียงใหม่ ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้ว ก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร แขวงลาดยาว เขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 หมดเขตรับคำตอบวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยเราถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะคะ ซึ่งถ้ามีการจัดสรรที่ดีและอาศัยความร่วมมือเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของสังคมเกษตรกรรม ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของเกษตรไทย ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ และก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเองนะคะ และถ้าหากพี่น้องเกษตรกรทุกคนร่วมมือกันนะคะ ก็จะก่อให้เกิดความสำเร็จ และทำให้ทุกคนสามารถมีความสุขบนความพอเพียงของการดำรงชีวิตค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำและติดชมรายการได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่ และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ
เกษตรกรรมที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นเรื่องบริการ ทีมงานของเราเป็นเลิศ พวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบาย พวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจน เมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร